เนี่ยใส่ตะกร้าขนได้ขนเลย รอบเดียวสุดท้ายแล้วจ้ะพี่จ๋า เนื้อหนึ่งนะจ๊ะด้านนี้โลละเก้าสิบเก้าบาท
เนื้อหนึ่งเนื้อหนึ่งนะครับ ก็ทำ
ทำกับข้าว
ได้มาเจอกับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้เจอกับยุทธพงศ์อีกแล้วนะครับ พบกับyutthapong Chanal นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประชาสงเคราะห์ซอยเก้านะครับหรือเขตดินแดงนะครับมาดูทุเรียนถูกครับผมถูกจริงๆเลยนะครับวันนี้นะครับราคา แปดสิบเก้าบาทนะครับผมแปดสิบเก้าบาทนะครับขออนุญาตนะครับสั่นนิดนึงนะครับตอนนี้มาอยู่กันที่ ทุเรียนแปดสิบเก้าบาทนะครับที่นี่ขึ้นชื่อมากเลยนะครับ ขึ้นชื่อในเรื่องของทุเรียนราคาถูกนะครับก็มีหลาย หลายเจ้าด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอนทองนะครับแปดเก้าเก้าเก้านะครับหรือท่านมีเงินมาแค่สามสิบบาทก็ได้ทานแล้วครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นคู่แข่งนะครับชะนีชะนีนะครับผม เจ้าของร้านบอกว่าเปิดใจให้ชะนีบ้างนะครับผมโลละเก้าสิบเออโลละแปดสิบเก้าบาทนะครับถูกๆนะครับผม อ่าก็มีหลาย ให้ท่านได้เลือกกินนะครับสำหรับท่านที่ จะมา ซื้อทุเรียนนะครับ ที่ประชาสงเคราะห์ซอยเก้านะครับวิ่งเข้ามากลางซอยนะครับ ชะนีโลละแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผม สนใจนะครับ เข้ามา เลือกกันได้เลยนะครับเจ้าของร้านก็ใจดีนะครับ ก็บอกว่าเปิดใจให้ชะนีด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นหมอนทองนะครับ
มันรวมมานี่มันเป็นเบอร์รวมสุดท้ายแล้ว
สวัสดีครับพี่อันนี้สามารถกินได้เลยใช่ไหมครับ
ไปปลายเซลลให้เฉย ครับผม ลูกแตกนี่กินได้เลยถ้าไม่แตกมันจะกรอบหน่อยครับผม
อันนี้ หมอนทองใช่ไหมครับ
หมอนทองครับผม
โลเท่าไหร่ครับพี่
เก้าเก้าเลยครับผม
เก้าเก้าฝั่งนี้เก้าเก้านะครับ อุ้ยนะครับเยอะเลยนะครับอ่าลูกพอกินนะครับสำหรับใครที่งบน้อยนะครับผมงบน้อยต้องมาที่นี่เลยนะครับประชาสงเคราะห์ซอยเก้านะครับผมข้างหน้าก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ วันธรรมดานะครับตรงนี้เปิด อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดนะครับเข้ามาหมอนทองเนื้อหนึ่งครับ ลูกเล็กๆพอกินเลยนะครับไม่ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับพอพอกินเลยครับ ลุงก็นั่งนับเงินไปแล้วนะครับ ขายดีนะครับขายดีไม่มีเวลาหยุดเลยนะครับ ลูกค้าเข้ามาตลอดเลยนะครับ
อ่าหมอนทองเนื้อหนึ่งนะจ๊ะเก้าเก้าเลยด้านนี้
หมอนทองเนื้อหนึ่งนะครับ
ปล่อยรอบไปเลยปล่อยรอบสุดท้ายนะจ๊ะหมดแล้วเข้ามาอีกสองคันจ้ะ
เดี๋ยวรถ เอ่อเขาบอกว่าเอ่อ
ทองชุดสุดท้ายนะจ๊ะเนื้อหนึ่งเลยเก้าเก้า
ขายทั้งวันเลยนะครับทั้งวันเลยนะครับ ลูกนี้กิโลครับเอายัง
เก้าเก้าแต่ใส่เลือดใส่ตะกร้าได้เลย
นะครับหมอนทองเนื้อหนึ่งนะครับ
กินได้เลย
ล็อตขายเป็นล็อตล็อตนะครับเอาออกมาเท่าไหร่ก็หมดนะครับเขาบอกนะ
กินได้เลย
ลูกลูกพอพอกินนะครับ
กรอบหน่อยถ้าปอกตอนนี้ดูเลยกลับบ้านไปปอกได้เลยถ้าไม่แข็งก็เก็บไว้ก่อนแค่นั้นเอง ก็ได้พอแล้ว
ลูกนี้สามโล
เพราะไม่มีเวลาคัดก็เลยขายโลละเก้าเก้า
สามโลเจ็ดนะครับ กิโลละเก้าสิบเก้าบาทลูกใหญ่บึ้มเลย
อันนี้สามโลเจ็ดขีดกว่าสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมมา
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นชะนีนะครับชะนีก็
ร้อยเจ็ดสิบบาทขายหมดแล้ว ขายอยู่ร้อยสิบเก้าเหลือเก้าเก้า
แปดสิบเก้าบาทนะครับ ก็ ก็กินได้นะครับสำหรับใครที่ชอบชะนีฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหมอนทองนะครับ
สามโลเจ็ดขีดกว่าแล้วจะสามโลแปดแล้ว
ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดเลยนะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบถูกต้องแล้ว
ดูข้างหลังเนี่ย วันนี้จะไม่กวนแม่ค้านะครับเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉย
สามร้อยเจ็ดสิบบาท คิดไปโลละร้อย
สุกพอกินนะครับ
นะ
มีรถเข้ามาส่งตลอดเลยนะครับ
หยิบเครื่องคิดเลขมาจิ้มได้เลย ใช่จ้ะ อ่า แล้วมันจะแปดขีดแล้วไงหรือว่าให้ผมคิดพอดีเลยมันเกินแน่นอนสามร้อยเจ็ดสิบผมคิดให้ก็ได้
ดูบรรยากาศกันไปนะครับการซื้อขายทุเรียนนะครับที่ประชาสงเคราะห์
สามโลแปดนะ เออสามร้อยเจ็ดสิบแค่นี้สามร้อยเจ็ดสิบลดให้แล้วด้วย
ไฟดับไฟดับ
มาสามโลแปดแล้วเนี่ยดู
<laughs> อ่าเนี่ยข้างหลังก็เสิร์ฟเรื่อยๆนะครับเสิร์ฟเรื่อยๆคนเข้ามาก็มาซื้อเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
นี่มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งเดียวกันเดี๋ยวไปดูคนละฝั่งมานี่เลยนี่อ้อมมา
นี่คือทุเรียนที่ถูก อ่า ถูกมากๆเลยนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับเนื้อหนึ่งเนื้อหนึ่งนะครับ
สามร้อยเจ็ดสิบเอาไหม สามร้อยเจ็ดสิบ
อุ้ย สามโลเจ็ดนะครับสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
อ่านั่นแหละตามที่ผมบอกเลยกลับไปผ่าดูจากถ้านิ่มแล้วทานได้เลยถ้ายังไม่นิ่มพรุ่งนี้เช้าแน่นอนครับผม โลละเก้าสิบเก้าครับผมเซลให้แล้วรอบสุดท้ายมาเหลือแค่นี้แล้วก็เลยเซลครับผม
ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ไฟดับนะครับ เซลล์รอบสุดท้ายครับ
ลูกเดียว มาสามร้อยเจ็ดสิบบาท
ลูกนี้ใหญ่บึ้มเลยนะสามโลเจ็ดสามร้อยเจ็ดสิบบาท
อันนี้ร้อยสี่สิบครับผม
นี่ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับล็อตสุดท้ายนะครับ อ่าไฟมาแล้วนะครับล็อตสุดท้ายนะครับ
มีเศษสี่สิบบาท
อ้าวนะครับก็เป็นบรรยากาศการซื้อขายทุเรียนนะครับ อยากเข้าไปดูเนื้อใกล้ๆนะครับแต่ด้วยสถานการณ์นะครับที่ ไม่ปกติก็เลยไม่อยากเข้าไปใกล้นะครับนี่เป็นบรรยากาศที่
สามร้อยเจ็ดสิบ
ประชาสงเคราะห์ซอยเก้านะครับดินแดง
เอาคิดสามร้อยเจ็ดสิบเอาไหมไม่เอาไม่เป็นไร
กินได้เลยนะครับกินได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับวันนี้นำเสนอบรรยากาศการซื้อขายทุเรียนครับ โลละแปดสิบเก้าบาทลูกค้าเยอะทีเดียวนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็แปดสิบเก้าบาทนะครับแต่เป็นชะนีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหมอนทองนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบแบงค์ห้าร้อยสองร้อยสาม
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับyutthapong Chanal ด้วยนะครับผม ของพี่คนนั้นเนี่ยเลือกเป็นตะกร้าเลยนะครับ นะครับอ่ะเลือกเอานะครับชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีมากเลย ดูสังเกตจากลูกค้านะครับผมจะบอกว่า อันนี้เป็นการเลือกแบบชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับ
เน้นจอกหามหน่อยอาจจะถึงพรุ่งนี้นะ
เริ่มต้นที่แปดสิบเก้าบาทนะ
ถ้าอันไหนที่ออกรอยแตกหน่อยอย่างเงี้ยคือกินได้เลย
กูบอกว่าหมอนแตกเมื่อเช้า กูพูดชัดมากเลย
ร้อยสิบบาท เก้าเก้าจากรอบสุดท้ายพี่จ๋าเซลให้เลยนะปกติขายอยู่ร้อยสิบเก้า
อ่า ก็ นะครับก็เป็นบรรยากาศการซื้อขายนะครับนี่ล็อตสุดท้ายแล้วมั้ง
ตอนนี้เก้าสิบเก้า
นี่ก็เสิร์ฟเรื่อยๆเลยนะครับ
ขนได้ขนเลยกลับถึงบ้านลูกไหนปอกมาลูกไหนนี่กินได้เลยลูกไหน
อ้าว ขนได้ขนเลยครับ
แล้วก็
เนื้อหนึ่งเลย
เออนี่เนื้อหนึ่ง
เนื้อหนึ่งเนื้อหนึ่งนะครับ
ล่าสุดที่ขายร้อยสิบเก้าตอนนี้เก้าสิบเก้าพี่จ๋าขนได้ขนเลยผมเซลให้รอบสุดท้ายเท่านั้น
อ้าวนะครับเซลล์รอบสุดท้ายนะครับ
แล้วไม่เหลือ วิกวิกวิกลี่
สปอร์ตมากนะครับร้านนี้
เก้าเก้าใครไม่มีตะกร้าชูมือได้เลยนะเลือกใส่ตะกร้าขนได้ขนเลย รอบเดียวสุดท้ายแล้วจ้ะพี่จ๋า เนื้อหนึ่งนะจ๊ะด้านนี้โลละเก้าสิบเก้าบาท
เนื้อหนึ่งเนื้อหนึ่งนะครับ ก็ทำงานกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับสำหรับพ่อค้านะครับ
เก้าเก้าพี่จ๋าเก้าเก้าไวๆ
เข้ามาได้เลยนะครับที่ประชาสงเคราะห์ซอยเก้านะครับ ข้างหน้าเปิดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ร้อยเก้าสิบบาท
ถึงยี่สิบนาฬิกาก็จะปิดแล้วนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะปิดแล้วนะครับอาจจะหมดก่อนปิดเลยนะครับตลาด
เก้าเก้าพี่จ๋ารอบสุดท้ายหมดแล้วนะจ๊ะหมอนทองตรงนี้เนื้อหนึ่ง เนื้อหนึ่งหมอนทองเก้าสิบเก้าบาทเนื้อหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเก้าสิบเก้า
เนื้อหนึ่งเนื้อหนึ่งนะจ๊ะ
ให้ไวนะพี่จ๋าเก้าสิบเก้าเนื้อหนึ่งกันไปเลยรอบสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะครับหมอนชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะครับเนื้อหนึ่งเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของเจ้าของนะครับ
ไวๆนะจ๊ะพี่จ๋ามันจะหมดก่อนพี่จ๋า
แต่เดี๋ยวยุทธพงศ์ก็คงต้องซื้อด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะมาซื้อทุเรียนไปไปไปกินกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้พี่ๆน้าๆเขาเลือกกันก่อน แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมแปดสิบเก้าบาทเริ่มต้นนะครับ
ร้อยห้าสิบบาท
ฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นชะนีนะครับชะนีก็แปดสิบเก้าบาทนะครับผม
อันนั้นมีเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะหมอนทองเนื้อหนึ่งเก้าสิบเก้า
ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมอนทองนะครับปะทะกัน คนรักทุเรียนไม่ควรพลาดนะครับ
รอบเดียวรอบสุดท้ายพี่จ๋าขนได้ขนเลยนะครับ
<laughs> ขนได้ขนเลยนะครับ นี่ก็เสิร์ฟมาเรื่อยๆนะครับ เสิร์ฟไม่ขาดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีรถมาส่งนะครับเป็นรถขนาดหกล้อเลยทีเดียวนะครับ
แตกแล้วนี่ หวานฉ่ำเลยอ่ะ บอกได้เลยกลับมาฉีกได้เลย
เป็นไงครับยุทธพงศ์นำเสนอคลิปนี้นะครับก็มาเลือกซื้อ รับประทานกันได้เลยนะครับขอบคุณมากๆ
ด้านนี้หมอนทองเนื้อหนึ่งเก้าเก้าพี่โน้ต
ที่ติดตามรับชมนะครับ ให้กับยุทธพงศ์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับ
อ่าหมอนทองเนื้อหนึ่งเก้าเก้าเฮ้ยใครว่างช่วยขาย
ประชาสงเคราะห์ซอยเก้านะครับเปิดเวลา สิบเจ็ด
ไม่ทัน
นาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าด้านนี้เก้าสิบเก้าบาทหมอนทองเนื้อหนึ่งนะจ๊ะให้ไวนะพี่จ๋ารอบสุดท้ายกันแล้ว รอบนี้รอบสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าหมอนทองหมดแล้วนะจ๊ะ